เพื่อนๆคะการออกไปข้างนอกใช้พลังงานเยอะมากเลยนะคะ เหนื่อยเหนื่อยจริงๆ วันนี้ก็ไปส่งน้องแล้วก็ไปทำธุระนิดหน่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องงาน วันนี้บูถ่ายรูปลุคนี้ลง IG ด้วยนะคะ คนก็ถามว่าลุคนี้ขอ how to ลุคนี้ ก็คือคลิปนี้แหละค่ะลุคนี้น้อยชิ้นมากเลยก็คือบำรุงเสร็จปุ๊บแล้วก็ลง cushion แล้วก็ลงอ่า blush on นะคะแล้วก็เขียนตาเบาๆเขียนคิ้วเบาๆแล้วก็ทาลิปสติก อันนี้ก็คือหน้าที่ไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะปากก็ไม่ได้เติม ลุคนี้ตั้งแต่เช้า ช่วงนี้เรามาเจอกันหน้าสดบ่อยนิดหนึ่งนะคะ เออวันนี้นะคะบิวก็จะแต่งหน้าเพื่อที่จะไปถามว่าไปไหน ไปไหน ไปส่งโบไง แต่ว่าเราเนี่ยจะไปหน้าสดๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆโบจะหาว่าเฮ้ยหน้าเจ๊เป็นไรอะหน้าเจ๊ป่วยหรือเปล่า ทุกคลิปเลยนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าบิวอะชอบลงสกินแคร์ก่อนลงผิว ผู้หญิงเราเนี่ยเสียเวลากับการลงผิวนานมาก เพราะว่าทาหลายชั้น ว่าจะรอให้เขาแห้งให้สกินแคร์เนี่ยซึมเข้าสู่ผิว ก็อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึง ฉะนั้นเนี่ยเราควรหาสกินแคร์ที่มีความเข้มข้น แล้วก็สามารถที่จะทาชั้นเดียวแล้วก็แห้ง แล้วก็แบบซึมเข้าสู่ผิวได้รวดเร็วจะเป็นการที่ ประหยัดเวลาในการแต่งหน้ามากๆเลยนะคะลำดับแรกนะคะบิวจะลงเป็นครีมก่อนละกัน วันนี้บิวใช้ของ OLAY คือชอบแพ็กเกจเขามากเลยนะ คือน่ารักมากรูปกล่องดิ หืมหอม นี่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 จะเป็นเนื้อเหมือนวิปครีมเลย ถามว่าเนื้อครีมเป็นยังไงก็ค่อนข้างเข้มข้นเลย เพราะว่าเป็นเนื้อวิปครีม แต่กินถ้าหิวกินไม่ได้ไม่ได้ แต้มลงไปห้าจุดแบบนี้ จะมาดูว่าเขาแห้งไวจริงๆหรือเปล่า บอกเลยกริบ โอ้โห กริบบอกเลยกริบเพื่อนๆคือเขาทาง่ายมากแล้วก็คือแบบซึมเลย โอ้โห สุดยอดไปเลย รู้สึกเขาซึมลงไปเลย ซึมไวมากแห้งง่ายมาก เนี่ยดูดิ เหมือนไม่ได้ทาเลยตะกี้เดี๋ยวตะกี้ไม่ได้ทานะ ควบคุมความมันระหว่างวันด้วยนะคะ ก็คือเราจะได้ไม่ต้องเติมหน้าบ่อยๆ ทำให้เมคอัพไม่มันแล้วก็ไม่เยิ้มด้วย เพราะว่าบางทีแบบเราออกไปข้างนอกใช่ป่ะ เราก็ต้องแบบมีการ touch up ผิวระหว่างวันอย่างเงี้ย เติมนู่นเติมนี่อ่ะ บางทีเราก็อาจจะเป็นสิวได้เพราะว่ามีเหงื่อมีความมันออกมานะคะ ฉะนั้นเนี่ยการลงสกินแคร์ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเพื่อนๆใช้สกินแคร์ที่แบบมีความเยิ้มเยิ้มเยิ้มเนี่ย น้ำมันก็จะผลิตออกมาระหว่างวันระหว่างวันทำให้ผิวเราเนี่ยมันแล้วเราก็ต้องแบบซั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 บมันแล้วก็ต้องเติมแป้ง ทีนี้เนี่ยผิวเราก็จะมีแบคทีเรียนึกออกปะก็จะทำให้มีสิวผดผดผดได้ อืมสูตรที่บิวใช้คือสูตรอะไรนะคะเผื่อเพื่อนๆถามกันนะคะนี่สูตร Regenerist นะคะ เป็นวิปครีม เนื้อวิปครีม จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีสูตรเดียวนะคะ จริงๆเขามีถึงสามสูตรด้วยกัน อันนี้เป็นสูตร White Radiant Whip นะคะ จะแกะให้ดู เขาเลอค่ามาก เฮ้ย สวยอะเอามองด้วยกัน สวยมาก อีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตร Total Effect อันนี้จะเป็นออกสีแบบครีมครีมนะคะ ไม่ไหวกับแพ็กเกจเรา สวยมากเลยนะจุดนี้ น่ารักจัง เพื่อนๆก็ไปเลือกตามสภาพผิวของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าสภาพผิวของบิวเนี่ยต้องการ anti aging นะคะ ก็เลยจะต้องใช้เป็นสูตรนี้เลย ถ้าใช้บ่อยๆเนี่ยก็ช่วยให้ผิวเนี่ยตึงกระชับด้วย ริ้วรอยช่วยเรื่องริ้วรอยด้วยนะ ให้ริ้วรอยตื้นขึ้น อันนี้ก็คือเป็นสูตรที่บิวใช้นะคะ เราลงผิวกันเสร็จแล้วนะคะ มาแต่งหน้ากันนะคะ สายแล้วค่ะ ไม่ใช่บิวสายนะคะ น้องสาย เอ่อเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นลุคง่ายๆนะคะ ตาเบาๆ แก้มเบาๆ ปากเบาๆ เรียกลุคนี้ว่าลุคไปส่งน้องที่โรงเรียนละกันนะคะ
เนียงมาอยู่ตรงไหน Goodbye
Goodbye
my lovely sister I love you so much.
เหนียงมันอยู่ที่ไหน
เนียงมาอยู่ที่คอ
โป๊ตั้งใจเรียน ไหม ก็อยากจะทดสอบเหมือนกันนะคะว่า Olay ที่บิวทาไปเมื่อเช้าเนี่ยก่อนแต่งหน้าเนี่ยเขาทำให้หน้าเรามันเยิ้มระหว่างวันหรือเปล่า เท่าที่บิวดูแล้วเนี่ยโดยรวมถือว่าโอเคมากๆเลยเพราะว่าคือเขาไม่ได้มันเยิ้มอะเขามีความผิวอะมีความเงาเงาแบบสุขภาพดีสังเกตไหมคะ ไม่มันไม่เยิ้มไปแล้วก็ควบคุมความมันด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคนถามว่าซื้อที่ไหนนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ที่บิวทาเมื่อเช้าก็คือเป็น Olay Regenerist Whip นะคะ หาซื้อได้ง่ายมากเลยนะ ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยแบบ Tops Lotus Big C The Mall Watsons Eve and Boy Lazada พุ่งไปเลยค่ะ พุ่งไปเลย อย่างที่บอกว่าเขามีทั้งหมด สาม สูตร ก็เลือกสูตรที่เหมาะกับเราละกันเนอะทดสอบให้แล้วนะคะว่าคุมมันแล้วก็ไม่เยิ้มทำให้เมคอัพติดทนนานด้วย อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ การที่เราดูแลผิวให้ดีเนี่ย ก็จะทำให้เราแต่งหน้าง่ายขึ้น ตอนนี้สิวของบิวก็หายไปแล้วนะคะสองเม็ดดีใจจัง ทำงานต่ออีกแล้วนะคะเพื่อนๆ กลับมาบ้านเราก็ยังมีงานทำ bew varaporn ขอไปทำงานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ตอนนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บาย